น้ำท่วมฉุกเฉิน ทรู คอร์ปอเรชั่น ป้องกันสัญญาณขาดสายพร้อมรองรับวิกฤต เมื่อน้ำท่วมกำลังเป็นปัญหาที่ร้ายแรงต่อชีวิตประจำวันของประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ในเส้นเป้าของน้ำที่ระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาทรู คอร์ปอเรชั่น ไม่นิ่งนอนรีบลงพื้นที่ตรวจสอบศูนย์เครือข่ายมือถือ และสถานีฐานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าระบบสื่อสาร พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างต่อเนื่องแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตก็ตาม แต่ที่น่าสนใจคือทรูไม่ได้จำกัดตัวแค่การตรวจสอบเท่านั้น แต่ยังมีแผนฉุกเฉิน ที่ครอบคลุมอย่างละเอียด เช่นการเสริมสัญญาณในพื้นที่สำคัญ รวมถึงการเตรียมรถโมบายสถานีฐานเคลื่อนที่ COW เพื่อสนับสนุนการสื่อสารในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสิ่งนี้ จะช่วยให้ประชาชน เจ้าหน้าที่ภาครัฐหน่วยงานท้องถิ่น และอาสาสมัครสามารถประสานงานและช่วยเหลือกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ทรูยังให้ความสำคัญกับการแจ้งเตือนภัยอย่างทันท่วงทีผ่านระบบ Cell Broadcast Service (CBS) และ SMS โดยร่วมมือกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็วที่สุด แล้วคุณคิดยังไงกับการที่บริษัทเอกชนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชุมชนในช่วงวิกฤต ควรมีการร่วมมือระหว่างเอกชน และรัฐอย่างใกล้ชิดมากขึ้นหรือไม่ ขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย